ถ้าหากพูดถึงนาฬิกาทรายแน่นอนอยู่แล้วครับว่าแต่ละคนให้ความหมายไม่เหมือนกัน บางคนนาฬิกาทรายคือเครื่องประดับ หรือบางคนนาฬิกาทรายคือเครื่องจับเวลา แต่สำหรับส่วนตัวผมนั้น มีความคิดอีกอย่างที่ต่างออกไปครับ เรียนคุณครูที่เคารพกับผมนายสรศักดิ์ เยวิราช สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปวส 1 ห้อง L2 ครับ ดังที่ผมกล่าวไปข้างต้นสำหรับผมนาฬิกาทรายเปรียบเสมือนนาฬิกาของชีวิต ไม่ว่าทุกคนจะเป็นมาอย่างไรสุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน ดังนาฬิกาทรายที่ทรายด้านบนค่อยๆไหลมาลงสู่ด้านล่าง และทรายที่ไหลลงมานั้นเปรียบดั่งการใช้ชีวิตแต่ละวันของคนเรา แต่มันคงจะดี ถ้าชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนนาฬิกาทรายจริงๆ เมื่อเวลาใกล้หมดก็พลิกกลับมาเริ่มใหม่ แต่ในชีวิตจริงแน่นอนไม่เป็นอย่างนั้น เพราะคนเราไม่หยั่งรู้ได้ว่าจุดจบของชีวิตนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ นาฬิกาทรายของทุกคนนั้นมีทรายที่เท่ากัน ขนาดของนาฬิกาทรายที่เท่ากัน แต่ความเร็วในการไหลลงสู่อีกด้านหนึ่งกลับไม่เท่ากัน ดังนั้นผมจึงบอกว่าเวลาของคนเรามีไม่เท่ากัน เมื่อทรายเม็ดสุดท้ายไหลลงสู่อีกด้านหนึ่งเมื่อไหร่ ก็ไม่เหลืออะไรที่เราสามารถทำได้ต่อไปอีก สิ่งสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เม็ดทรายแต่ละเม็ดนั้นผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะเป็นทั้งเรื่องราวที่ดีหรือเรื่องราวร้ายๆ แต่สุดท้ายเม็ดทรายเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงประสบการณ์และความทรงจำที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้น เมื่อเรามองกลับไปยังอีกด้านหนึ่งของทราย สู่อีกด้านหนึ่ง ทำให้เรารู้ว่าเราเสียเวลาไปมากเท่าไหร่ เราผ่านเรื่องราวใดๆมาบ้าง และเม็ดทรายเหล่านั้นจะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราในวันต่อๆไป เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรของมันได้ แต่อย่างน้อยสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือย้ำเตือนเรา ทำให้เราใช้ชีวิตต่อไป ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบใด เม็ดทรายเหล่านั้นก็ยังคงไหลมาเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดจนกว่ามันจะหมดไป แต่อย่างน้อยเม็ดทรายเหล่านี้ก็ทำให้คุณได้ เรียนรู้ถึงรสชาติของชีวิต กับการที่มีชีวิตที่เป็นอยู่ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย ผลสุดท้ายคือคุณได้ผ่านมันมาแล้ว และเรื่องราวเหล่านั้น ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีหรือแย่ ต่างก็หล่อหลอมให้คนเราเติบโตอย่างแข็งแกร่ง จนเมื่อหมดลมหายใจสุดท้าย คุณก็ไม่เสียใจกับเม็ดทรายที่คุณได้ใช้ เหมือนกับชีวิตของคุณ ขอบคุณครับ